สวัสดีจ้าเชียงคาน
จ้า
วันนี้พาคุณยายคุณน้า มาเที่ยวที่เชียงคาน พร้อมด้วยโชเฟอร์สุดหล่อ ฝากเบอร์โทรได้
ถ้าต้องการค่ะ
เจ้ามือสุดสวย
ได้กินเราก็ตั้งเขาไม่ได้แล้ว ก็ตั้งไอ้กับแก้มกระบอก
เจ้ามือสุดสวย แซ่บบ่คุณยาย
แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บค่ะ
แซ่บมาก
สุดยอด
ชิวๆจ้าวันนี้คุณน้าพามากินข้าวที่เชียงคานแล้วก็นอนที่เชียงคานจ้า วันนี้หนึ่งคืนพรุ่งนี้ก็จะไปต่อที่ เมืองเลย นอนที่เมืองเลยอีกหนึ่งคืน กับข้าวน่ากินมากๆเลย
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆมายังไม่ครบนะจ๊ะ
ตักเป็น
น้ำจิ้มเหมือนเดียวกันบ่
ใจ
มาจ้ากินข้าวด้วยกัน แซ่บๆจ้า วันนี้คุณน้าพามากินข้าวที่เชียงคาน
แล้วเหรอ
ฮ้อนไปหรือยังไง
พอแล้ว
ฮ้อนอยู่บ่
พร้อมด้วยจิบน้ำชาน้ำมะตูมเย็นๆจ้า น้ำมะตูมเย็นๆเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำมะตูม มาค่ะ
มะตูมก็มีฟองนะ
น้ำมะตูมมีฟอง
อันนี้ปลาแม่น้ำโขงนี่คืออะไรปลาคังใช่ไหม
ปลาคัง
ปลาคัง
ปลาลวกน้ำจิ้ม
แล้วนี่ปลา
ปลาคังลวกน้ำจิ้มอันนี้ก็ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคังอันนี้ปลา
อันนี้ปลาทอดสมุนไพร
ปลาทอดสมุนไพร signature ของร้านนะจ๊ะ
ยังมาไม่ครบค่ะ
จานนี้400 บาทจ้ะ
อยากกินข้าว ต้องก็อยากกินนะกินก็อยากกินข้าว
กินน้ำกินตัวย่ายกินน้ำกินตังโตตัว
ในป่าก็ส่งไว้รุ่นใจร้อน
กินน้ำมะนาวกินน้ำอะไรที่จังกันนั่นนี่สิ
อือหือ
ไม่รุ่นใจร้อน
อ่ะซดอร่อยไหมจ๊ะ อ้าวลองชิมดู
ชิมก่อนนะ
ค่ะ ลาบปลาน้ำโขงนะจ๊ะ อร่อยไหมคะคุณน้า
สุดยอดค่ะ
เยี่ยม
อร่อย ไป
อร่อยอร่อยจริงๆ
เยี่ยม
กิน
เอาน้ำมะตูมหน่อยค่ะน้ำมะตูมทิพย์จ้า
น้ำชา กินน้ำมะตูมกินน้ำมะตูมทำไมหน้าแดงจังเลยคนเนี้ยดูสิ
กินน้ำมะตูม มันหวานมันอร่อยน้ำมะตูม
น้ำมะตูมดิ
เออน้ำมะตูมทำไมหน้าแดงจังเลยคนเนี้ยเออ
น้ำมะตูมเราจะกินน้ำมะตูมกันค่ะ
อืม
มันตัวคนบ่ได้ดอก
อันนี้กินน้ำมะตูมไม่ได้นะจ๊ะ
เป็นน้ำเย็นสิ
มุมนี้สวย
น้ำเย็นน้ำมะตูมก็ไม่ได้กินน้ำเย็น
แดง มุมนี้สวยมากเลยเนี่ยเออ
สุดยอดไหมคะอร่อย
สุดยอดค่ะ คนนี้โสด1 วันนะคะโชเฟอร์ สนใจติดต่อได้โทรโทร4ค่ะ
โสด
<laughs> อ่ะ เอาน้ำมะตูมให้ค่ะ